รวบแมนวันชัยคาโรงหนังรับวันฮาโลวีนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผบ.ตร.สั่งการให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมในวันเทศกาลฮาโลวีนพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการให้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลสั่งชุดสืบสวนนครบาลปลอมเป็นผีแฝงตัวเป็นพนักงานโรงหนังแกงคนร้ายมีหมายจับคดีลักทรัพย์ในเวลากลางคืนมูลค่าความเสียหายกว่า 100,000 บาทก่อนรวบคาโรงหนังขณะเข้าชมภาพยนตร์เรื่องธี่หยดคนร้ายงงไม่คิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะแต่งตัวเป็นผีเข้าทำการจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนครบาลได้ร่วมกันจับกุมนายวันชัยหรือแมนอายุ 32 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์สินโดยเข้าช่องทางซึ่งได้ทำขึ้นโดยไม่จำนงให้เป็นทางคนเข้าพบประวัติต้องโทษกว่า 4 คดีวันที่ 7 พฤษภาคม 2557 ถูกจับกุมข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งในพื้นที่สน.ยานนาวาวันที่ 11 เมษายน 2565 ถูกจับกุมข้อหาขับรถในขณะเมาสุราพื้นที่สน.วัดพระยาไกรวันที่ 8 ธันวาคม 2565 ถูกจับกุมข้อหาเล่นการพนันพื้นที่สน.พระยาไกรวันที่ 30 ตุลาคม 2566 ก่อเหตุลักทรัพย์ในเวลากลางคืนพื้นที่สน.ทุ่งมหาเมฆสืบเนื่องมาจากคนร้ายซึ่งเป็นอดีตนักโทษคดีจำหน่ายยาเสพติดและพ้นโทษออกมาเมื่อไม่นานนี้จากนั้นเจ้าตัวได้เข้าทำงานเป็นพนักงานในร้านอาหารแห่งหนึ่งในย่านสีลมซึ่งต่อมาเจ้าตัวได้ออกจากงานโดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดต่อมาคืนวันที่ 20 ตุลาคม 2566 คนร้ายได้กลับมาที่ร้านอาหารอีกครั้งในฐานะหัวขโมยได้ใช้ชะแลงงัดเข้าไปในร้านก่อนจะกวาดทรัพย์สินเป็นแท็บเล็ตจำนวน 5 เครื่องและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก 1 เครื่องรวมความเสียหายกว่า 100,000 บาทหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้สืบสวนจนทราบว่าคนร้ายเป็นอดีตพนักงานภายในร้านชื่อว่านายวันชัยหรือแมนแต่เจ้าตัวได้หนีหายเข้ากลีบเมฆไปชนิดว่าไร้ร่องรอยให้ติดตามตัวจึงมีการออกหมายจับคนร้ายดังกล่าวในเวลาต่อมาต่อมาพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนำกำลังชุดสืบสวนตำรวจนครบาลสืบสวนติดตามและได้เบาะแสสำคัญว่าคนร้ายจะควงหวานใจคนใหม่ไปชมภาพยนตร์ในคืนวันฮาโลวีนชุดสืบสวนได้แต่งตัวเป็นผีและแต่งตัวเป็นพนักงานของโรงหนังอยู่ละแวกหน้าโรงภาพยนตร์ภายในห้างดังย่านพระราม 3เป็นเวลากว่า 3 ชั่วโมงก่อนที่คนร้ายได้ซื้อตั๋วภาพยนตร์และกำลังจะเดินเข้าชมภาพยนตร์ในโรงเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนทำทีเป็นซุ้มผีขอถ่ายรูปก่อนแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่เข้าทำการจับกุมตัวคนร้ายตามหมายจับโดยจับกุมได้ที่บริเวณหน้าโรงภาพยนตร์ดังกล่าวในชั้นจับกุมนายวันชัยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยให้การว่าเป็นคนชอบทำอาหารมากเคยทำงานเป็นเชฟร้านอาหารเกือบ10 ปี จนเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาได้สมัครเข้าทำงานเป็นเชฟทำอาหารที่ร้านชื่อดังย่านสาทรเป็นเชฟที่นั่นได้ประมาณ1 เดือนก็เกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงานจึงตัดสินใจลาออกจึงเกิดความโกรธแค้นเข้าไปขโมยของในร้านอาหารดังกล่าวจากนั้นได้หลบหนีจนมาถูกจับกุมได้ในที่สุดหลังจากการจับกุมตัวได้นำส่งพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป